อ่าสวัสดีครับทุกท่าน เดี๋ยวก็ยังอยู่ในคลิปแนะนำรถกันต่อนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องฉลาดจัดรถมือสองนะครับผม ใครอยากฉลาดก็ต้องซื้อรถมือสองนะผม เดี๋ยวพวกซื้อมือหนึ่งดราม่าอีกช่างมันนะ อ่ะมาเข้าเรื่อง <coughs> เอ่ออันนี้เป็นคลิปนี้ผมจะทำเป็นเบนซ์ยังอยู่กับเบนซ์หนึ่งสองสี่นะครับผมมันเป็นรุ่นในตำนานนะครับคันนี้ อ่าเป็นรถเบนซ์หนึ่งสองสี่ราคาไม่เกินห้าหมื่นครับผมสี่หมื่นกว่าบาทแค่นั้นเอง ก็ รุ่นนี้มันเป็นรุ่นที่ผมผ่านเคยใช้มาสี่ห้าคันแล้วมันจำไม่ได้ คือมันเป็นรถที่ขับดีจริงๆ ไม่ได้แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรขับรถเก่าแล้วหลอกตัวเองว่ารถขับดีไม่เป็นหนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้ไม่ใช่ไม่เป็นหนี้อย่างเดียวมันขับดีกว่ารถ เอาง่ายๆถ้าเทียบกับพวกรถประมาณราคาหนึ่งล้านบาทญี่ปุ่น ปัจจุบันนะที่เบนซ์หนึ่งสองสี่เนี่ยถ้าสภาพสมบูรณ์นะครับดีกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อาจจะอืดๆช่วงแรกหน่อยนะครับผม แต่ว่าหลังจากร้อยไปนี่โคตรมันนะครับรุ่นนี้ อันนี้หมายถึงเครื่องเดิมหกสูบของเขานะครับผม อ่ามันเริ่มที่คันแรกนะครับ อ่าหนึ่งเอ้ยไม่ใช่สี่หมื่นสามพันบาท ก็อย่างถ้าเจ้าของตั้งราคาแบบนี้ก็รู้ๆกันนะผมว่าสีถ้าสนใจจริงๆสีถ้วนก็น่าจะไม่ยากนะครับผม ก็เขาเป็นเขาบอกว่าเป็นตัวอ่า อี สองสองศูนย์ แล้วก็วางเครื่อง J เอกสารครบอยู่ปากเกร็ดนะครับผม อ่าภายในก็มาเริ่มดูผมจะวิเคราะห์ตามรูปนะครับทุกท่านเผื่อจะเห็นภาพตามแล้วก็ไปวิเคราะห์กันต่อเองว่าคันไหนน่าสนใจคันนี้ก็เบาะ เบาะถ้าเจอเบาะหุ้มแบบนี้มาแสดงว่าอาจจะมีเบาะขาดนะบอกไว้ก่อนนะผมเบาะคนขับซึ่งเป็นเรื่องปกติรถเก่าแล้วเนี่ย มันนั่งกันจนเบาะกระจุยจริงๆรถใหม่บางคันไม่ถึงห้าปีก็ขาดก็เยอะแยะแล้วผมรถสมัยนี้ อันนี้มันสามสิบปีแล้วนะมันขาดเรื่องเบาะเบาะเบาะอันนี้น่าสงสัยหนึ่งอันอันนี้ถ่ายมาไม่ครบอ่าคอนโซลสวยแต่ว่าช่องแอร์กลางพังทั้งคู่นะครับผมอ่าข้างนอกล้อเปลี่ยนแม็กมานะครับผมน่าจะสิบเจ็ดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เป็นโฉม E หน้าแล้วนะครับผมคือเนี่ยกันฝากระโปรงเขาจะเป็นแบบนี้นะผม E หน้าเป็น two-tone E หน้าเป็น two-tone เนี่ยสวยนะผมถ้าเป็นแบบสีเดียวเนี่ยผมว่าไม่สวยสำหรับผมนะ <coughs> ก็ด้านหน้าดูดีนะผมดูจากภาพรวมก็ถือว่าใช้ได้นะครับผม แต่ว่าคันนี้กระจกไม่ใช่กระจกเดิมนะครับกระจกข้างสังเกตนะครับผมกระจกข้างเป็นสี่เหลี่ยมไอ้ฝั่งนี้ก็สี่เหลี่ยมซึ่งที่จริงอ่ะกระจกข้างเนี่ยอ่าฝั่งนี้มันจะสี่เหลี่ยมแต่ฝั่งนี้มันต้องยาวนะครับเป็นรุ่นนี้นะครับ อ่า แล้วก็ อ่ะดูด้านข้าง ก็อาจจะมีตรงนี้เหมือนมีผุหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมดูจากรูปไปกันต่อเร็วนะครับ ด้านท้ายฝั่งขวานี่ไม่โดนนะครับผมถ้ามีรอย รอยร่องตรงเนี้ยจำไว้เลยครับผมเบนซ์รุ่นเนี้ย คือไม่โดนถ้ามีร่องตรงนี้ครับผม อ่า ฝั่งซ้ายก็ไม่โดนแสดงว่า ซ้ายขวาในข้างหลังไม่โดนผมเคยเจอนะมีร่องตรงเนี้ยซ้ายขวาไม่โดนแต่ตรงเนี้ยตรงนี้แม่งเละเลย <laughs> คือมันโดนตรงกลางแล้วโคตรตลกเลยครับ แล้วก็นะ <coughs> เนี่ยอย่างฝาปิดน้ำมันเนี่ยถ้าเป็นตัวประกอบนอกเนี่ยเป็น E สองสองศูนย์ E เครื่องตองหนึ่งเหมือนกันมันจะยาวกว่านี้นะครับผมข้อสังเกต อ่าอันนี้อันนี้น่าจะต้องดูโค้ดมันถึงจะรู้ว่าประกอบนอกหรือไทยนะครับ อ่าก็ปัญหาประจำรุ่นนี้อีกอันนึงคือถ้ายางตรงนี้ขาดนะ หน้าฝนเนี่ยน้ำมันจะเข้าไปเต็ม ท้ายที่ ผมใช้มาหลายคันแล้วจึงรู้ปัญหามันทุกด้านแต่ก็เป็นปัญหาตามอายุรถมันทนจะตาย รุ่นนี้ผมเอาขับไปภูเก็ตมา มีกี่คันวะ ขับลงใต้มา หลายคันมากอะขับไปภูเก็ตเหยียบร้อยหกร้อยเจ็ดสบายมีคันนึงขับไป นราธิวาสนะครับผม เหยียบตลอดอะน้ำมันล้วนด้วย อี สองแปดศูนย์ อันนี้คู่หน้าเป็นเบาะคู่หน้าเป็นไฟฟ้านะครับ <coughs> เบาะคู่หลังก็ยังดูดีอยู่นะครับผม อ่า ก็เนี่ยอย่างหัวหมอนเนี่ยถ้าเกิดที่จริงมันเป็นระบบลมนะครับผมที่จริงแค่สายลมมันขาดหรือแตกแค่นั้นผมบางคนไปโดนช่างหลอกนะเปลี่ยน สายลมแต่แม่งบอกซ่อมนู่นซ่อมนี่โดนไปสี่ห้าพันนะครับผมที่จริงไม่มีแล้วเบนซ์รุ่นนี้ซ่อมง่าย เดี๋ยวไว้ผมจะมาเล่าประสบการณ์ว่าผมเองเนี่ยเปลี่ยนโช้คถุงลมกลางกลางป่ามานะผม เดี๋ยวไว้คลิป หน้าคลิปชัดๆไปค่อยว่ากันอ่าอันนี้ข้างหลังดูดีไออุปกรณ์ เอ่อช่วยเหลือยามฉุกเฉินมีนะ <laughs> เดี๋ยวรถกันหลังชนนะครับต้องตั้งในสำคัญ ติดแก๊สแบบถังแคปซูลนะครับผม อันนี้เขาถ่ายคงถ่ายให้ดูว่ามันเดิมๆไม่มีชนอะไรประมาณนี้ครับผมแต่จริงๆอ่ะดูแค่ไอ้ที่ผมบอกอ่ะร่องอ่ะก็รู้แล้วนะผมอ่า อันนี้เป็นเครื่อง J แล้วก็ติดแก๊สหัวฉีดเป็นเครื่อง J ธรรมดานะครับผมจะเป็น สอง เจ ถ้า สอง เจ ก็ตัว สามพัน ก็แรงบิดก็จะดีกว่า เอ่อ หนึ่ง เจ อันนี้เป็นตัวประกอบนอกแน่นอนเพราะจำไว้ผมเบนซ์ประกอบนอกจะมีแผ่นเพจตัวนี้ครับ ถ้าประกอบไทยแผ่นเพจตัวนี้จะไม่มีสังเกตง่ายๆนะครับผมอ่า อาจจะแปลกว่าโค้ดมันเป็น หก เอ เพราะปกติอ่ามันเป็นโค้ด A อะไรของมันวะเนี่ยล้วนแล้ว คืออย่างนี้ทุกท่าน E สองสองศูนย์ เนี่ยมันเป็นรถ โค้ด C เท่านั้นแต่อันนี้พี่แกรถโค้ด A ซึ่งหกเนี่ยมันเป็นตัวประกอบไทยแต่มันมีไอ้ไอ้แผ่นนี้ผมก็งงหมดแล้วเนี่ยอันนี้อันนี้ดูแล้วงงนะผม ใช้มาหลายคันไม่เคยเจอก็ลอง ลองไปตรวจสอบเล่มทะเบียนกันเอานะผมอ่ารูปมีแค่นี้ อ่ะสำหรับผมครับถ้าซื้อใช้งานสำหรับผมรถคันนี้สัก ถ้าเอกสารมีครบพร้อมโอนภาษีไม่ขาดเครื่องเจติดแก๊สถ้าแอร์เย็นถ้าพร้อมใช้นะ สามปลายๆซื้อได้ นะครับอ่ะคันต่อไปแล้วผมหมดเวลาไม่อยากให้คลิปจะยาวเกินนะครับคันนี้อยู่สุราษฎร์ ขายก่อนตัดแยกอะไหล่เอาไม่รู้ว่ามีเอกสารหรือเปล่าเขาบอกรถพร้อมใช้ นะครับผมเป็นสีสีนี้สวยนะเบนซ์สีเนี้ยสีออกน้ำเงินเนี่ยสวย แต่พี่แกถ่ายแบบไม่เห็นทะเบียนนะมัน ภายในก็สีน้ำเงินด้วยหายากนะผมภายในจะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้หายาก สวยด้วยเนี่ยอันนี้เบาะหลังเนียนจะถ่าย อ่าถ่ายมาเห็นแล้วอ่าแผงประตูเบาะข้างหลังนี่ผ่านเลยสวยมาก เบาะคู่หน้าแผงประตูสวยมีแค่รอยตรงนี้ซึ่งเป็นเรื่องปกตินะครับผมคนนั่งบ่อยมันจะเป็นเงี้ยเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้า อ่าหายเห็นทะเบียนแล้ว สอง แปด ศูนย์ อี เครื่องไม่ถ่ายนะครับผม อ่ะ มันมันมันไม่ค่อยชัดเจนนะเช่น หนึ่ง สอง แปด ศูนย์ อี เนี่ยมันจะเป็นโค้ดหลังนะผมหน้ามันจะต้องไม่ใช่แบบนี้ เออเนี่ยฝาท้ายมันต้องไม่ใช่แบบนี้นี่ฝาท้ายของโค้ด E หน้านะครับผมเนี่ยอันนี้ก็ E หน้า ก็คือไม่รู้ว่าเครื่องอะไรนะครับผมอันนี้คาดอันนี้คลุมเครือไปหน่อยนะครับก็เลยข้ามไปแล้วกันคันนี้ อ่ามาคันต่อมาสวยที่สุดในรุ่น ขับดีเขาว่างั้นนะผมเขาเขียนนะครับสวยที่สุดในรุ่นขับดีแก๊สพร้อมทะเบียนขาดสามปีเอา ทะเบียนขาดสามปีก็จำไว้ท่านอีกหมื่นหนึ่งค่าทะเบียนใหม่นะครับผม อันนี้ได้ล้อแม็กเบนซ์สวยภายในข้างหลังสวยนะครับผม เป็นตัวเบาะคู่หน้าเป็นเบาะธรรมดาครับ อ่าทรงดีเบาะล้อสวยเป็นตัวโค้ด E หลังนะครับ น่าจะโค้ด A หละมั้งผมว่า รู้ไม่รู้เรื่องนะครับผม แต่คิดว่าน่าจะโค้ด A แต่จริงๆแล้วโค้ด A แล้วคงจะเปลี่ยนตรงนี้มาปกติโค้ด A ตรงนี้จะเป็นสี เนี่ยกาบประตูโค้ด A แก๊สพร้อมจะเนี่ยถ้าเป็นตัวตัวนี้ส่วนมากจะเป็นแก๊สระบบดูดนะครับผมก็ ถ้ามันพร้อมใช้สำหรับผมรถคันนี้สามปลายๆน่าสนใจนะครับผม อ่าดูคันต่อมานี่คันสุดท้ายแล้วราคาสี่หมื่นบาทก็ อันนี้เป็นเครื่องเครื่อง สอง เจ วี ไอ สี่หมื่นแปดพัน เอาติดแก๊สหัวฉีดพร้อมน่าสนใจครับคันนี้ ถ้าเป็นเครื่อง J แล้วก็เป็น วี วี ที ไอ แล้วมีแก๊สหัวฉีดอ่ะมันเป็นรถที่ขับโคตรดีนะครับผม อ่านี่ก็ น่าจะโค้ดผมว่าไม่โค้ด B ก็ อาจจะโค้ด A ดูจากเบาะผมไม่แน่ใจ ก็เป็นเบาะธรรมดาคู่หน้าแต่ว่าคอนโซลยังดูสวยอยู่นะครับ ช่องแอร์กลางสวยช่องอื่นมองไม่เห็น ทะเบียนหมวดเก่าด้วยนะครับ รูปภาพน้อยมากนะครับ ก็ ไม่อ่าที่ผมบอกนะทุกท่านว่าเครื่องมันเนี่ย เครื่องพร้อมแก๊สก็เลยราคาเกินราคาขาย ถ้ารถคันนี้อยู่ในเกณฑ์พร้อมใช้แอร์เย็นนะ สักสี่ถ้วนน่ะน่าสนใจนะครับผม อันนี้ผมก็แนะนำ คร่าวๆให้ดูสำหรับคนที่อยากจะเล่นรถพวกนี้แล้วก็ ไม่สามารถประเมินราคาได้ไม่รู้ว่าราคาควรจะเท่าไหร่ก็แนะนำแล้วไปดูรถจริงกันเอาเอง แล้วไปต่อรองราคากันเอาเองอีกทีนะผม ก็มีประมาณนี้ครับทุกท่านใคร สนใจก็ไปคุยกับเจ้าของเองก็อย่าลืมกดติดตามช่องฉลาดจัดรถมือสองนะครับผม ก็คลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับเดี๋ยวมาอัปเดตคลิปต่อไปให้ดูว่า มีรถรุ่นไหนน่าสนใจนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ